จัดฟันใสมีขั้นตอนยังไงบ้าง ก่อนที่จะฟังอย่าลืมกดหัวใจและติดตามหมอด้วยนะครับ ในวันที่เข้ามาปรึกษาจัดฟันใส สิ่งแรกที่หมอจะทำคือถ่ายเอ็กซเรย์2ฟิล์ม ฟิล์มแรกที่หมอถ่ายคือฟิล์มนี้ ฟิล์มนี้บอกหมอได้หลายอย่างมาก หลักๆ แล้วหมอจะประเมินดูว่าลักษณะกระดูกด้านใต้เป็นยังไง ฟันอยู่ครบไหม แล้วที่สำคัญมากๆเลยจะดูว่ามีฟันคุดหรือไม่ เคสนี้ก็จะเห็นว่ามีลักษณะฟันคุดอยู่ 4 ซี่ ด้านขวาก็จะมีบนล่างนะครับ แล้วด้านซ้ายก็จะมีบนล่างเช่นกัน ฟิล์มที่ 2 ที่หมอดูคือฟิล์มนี้ ฟิล์มนี้จะเรียกว่า cephalometric หมอจะใช้ดูลักษณะโครงสร้างใบหน้า ดูความสัมพันธ์ระหว่างจมูก ริมฝีปาก และคาง จะใช้ดูความยื่นของฟัน และแน่นอนดูความสัมพันธ์ระหว่างขากรรไกรด้านบนกับขากรรไกรด้านล่าง จากฟิล์มหมอจะบอกได้เลยว่าหน้ายื่นไหม หน้าหุบเกินไปไหม จะบอกได้ว่าโครงสร้างใบหน้าสั้นหรือยาว ถ่ายเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บ หมอก็ต้องตรวจดูในช่องปาก หมอจะถ่ายรูปแบบนี้ แล้วรวมกับเอ็กซเรย์หมอก็จะวินิจฉัยดูว่าสามารถจัดฟันแบบใสได้หรือเปล่า และถ้าจัดฟันแบบใสจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหน หลังจากที่ปรึกษาเสร็จแล้ว หมอจะส่งเคลียร์ช่องปาก จะต้องขูดหินปูน ถ้ามีฟันผุก็ต้องอุดให้เรียบร้อย ถ้ามีฟันผุใหญ่อาจจะต้องถอนฟันหรือรักษารากฟัน และแน่นอนมีฟันคุดก็ต้องเอาออกนะครับ step ต่อมาจะเป็นการสแกนช่องปาก จะไม่ได้เป็นการพิมพ์ปาก หมอจะสแกนฟันทั้งฟันบนฟันล่าง เก็บทุกรายละเอียด เสร็จแล้วจะได้เป็นภาพแบบนี้ หมอจะเขียนแผนการรักษาให้นะครับ step ที่ 3 หมอจะนัดเข้ามาคุยแผนการรักษา สิ่งแรกที่หมอจะแจ้งคือจะต้องติด attachment กี่ตัว attachments ก็คือปุ่มจัดฟัน หมอจะแจ้งให้ทราบเลยว่าฟันบนจะติดกี่ซี่ ติดตำแหน่งไหน ฟันล่างจะติดกี่ซี่ ติดตำแหน่งไหน ในโปรแกรมตัว attachment ก็จะเป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ หมอจะให้ดูเลยว่าทั้งฟันบนฟันล่างจะต้องมีติดกี่ซี่ แล้วติดตรงตำแหน่งไหนบ้าง สิ่งที่ 2 ที่หมอจะบอกคือจะต้องเจียฟันกี่ซี่สำหรับใครที่ไม่รู้ การเจียฟันจะทำระหว่างฟัน 2 ซี่ ในโปรแกรมหมอจะให้ดูแบบนี้เลยว่าเจียกี่ซี่ อย่างเช่น ระหว่างฟันหน้า 2 ซี่ตรงนี้ หมอจะเจียอยู่ที่ 0.4 มิล ระหว่างซี่นี้กับซี่นี้ หมอจะเจียอยู่ที่ 0.3 มิล ไม่ใช่ทุกเคสนะครับที่จะต้องเจียฟัน ต่อมาหมอจะแจ้งว่าจะต้องใช้ชิ้นงานทั้งหมดกี่ชิ้น เทรจัดฟันจะต้องเปลี่ยนทุก 2 อาทิตย์ ในโปรแกรมหมอจะแจ้งเลยว่าฟันบนจะมีทั้งหมดกี่ชุด ฟันล่างจะมีทั้งหมดกี่ชุด หมอจะให้ดูเป็นภาพวิดีโอแบบนี้ด้วยนะครับ ว่าฟันคุณจะเคลื่อนแบบไหน ทีนี้ถ้าคุณโอเคกับแผนแล้ว หมอถึงจะสั่งผลิตชิ้นงาน ในวันที่ติดเครื่องมือ หมอก็จะติด attachment ตามที่เราคุยกันไว้ จะเจียฟันตามที่คุยไว้ และหมอจะใส่เทรชุดที่ 1 ให้ หลังจากนั้นหมอก็จะนัดเช็คเป็นระยะระยะนะครับ